สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาแชร์เทคนิคในการทำวิดีโอของเรานั้นให้เป็นตัว Cartoon Comic นะครับ เหมือนกับในตัวอย่างนี้นะครับ วิธีการทำนั้นทำอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ อันดับแรกเพื่อนๆก็ไปนำวิดีโอที่เตรียมเอาไว้นะครับ ลงมาวางไว้บนไทม์ไลน์ ในตัวอย่างนี้ผมจะใช้วิดีโอ 2 ตัวนี้นะครับ อันดับแรกก็เข้าไปที่หน้าปรับแต่งได้เลยครับ แล้วก็มาที่เมนู Color and Effects ตรงนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆจะเห็นเมนูที่อยู่ด้านบนนี้นะครับ เป็นเมนูที่ 3 ให้แตะเข้ามาได้เลย แล้วก็เลื่อนหา preset ที่ชื่อว่า Comic เนี่ยนะครับ preset Comic จะมีอยู่ 3 รูปแบบนะครับ เรามาดูรูปแบบการแสดงผลของ preset อันแรกกันนะครับ เมื่อเราแตะเลือกนะครับ การแสดงผลของวิดีโอของเราก็จะเป็นเหมือนกับ Cartoon Comic เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแถบเมนู Blend ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆลองแตะ แล้วลองสไลด์ดูนะครับ จะเห็นว่า มันจะค่อยๆ blend ไปจนถึง วิดีโอที่เป็นภาพปกติแบบนี้นะครับแล้วทีนี้ตัวรูปแบบ 3 รูปแบบนี้ต่างกันยังไงลองดูนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบที่ 1 เหมือนที่เราได้เห็นไปเมื่อสักครู่ อันนี้เป็นรูปแบบที่ 2 ก็จะเป็นการแสดงผลแบบ ลดลงมา 50% นะครับ ส่วนอันที่ 3 ก็จะลดลงมาเหลือ 75% ตรงนี้เราก็เลือกใช้งานได้ตามความต้องการได้เลยนะครับ ตัวอย่างนี้เนี่ยผมจะเลือกใช้เป็นตัว Comic 1นะครับ เมื่อแตะแล้วนะครับ มันก็จะแสดงผลเป็นแบบนี้ ทีนี้ถามว่าเราต้องการให้วิดีโอของเราเนี่ยแสดงผลเฉพาะแค่บางส่วนเนี่ยทำยังไงสมมุติว่าผมต้องการให้ตัว preset นี้เนี่ยมันแสดงผลในช่วงวินาทีที่ 3 นะครับ ก็ให้เพื่อนๆใช้เมนู keyframe เข้ามาในการกำหนดการแสดงผลของ preset อันนี้นะครับ อันดับแรกเลยก็แตะปุ่มบวกนะครับที่ keyframe 0.00 แบบนี้นะครับ จากนั้น ให้เพื่อนๆมาเลื่อนแถบ blend นะครับลงไปที่ 1 นะครับ ก็คือเป็นการแสดงผลแบบปกติก่อนนะครับ จากนั้นก็เลื่อนแถบเวลาตรงนี้มาครับ อย่างที่บอกนะครับ ผมจะให้แสดงผลใน วินาทีที่ 3 มาตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับ แตะเลื่อนแถบเมนู blend เหมือนเดิมนะครับ ย้อนกลับมา ให้แสดงผลตรงนี้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นค่าเท่าเดิมที่เราเลือกมานะครับ ก็ สมมติเราอยากจะให้มันแสดงผลประมาณนี้เลยนะครับ ก็ เลื่อนมาที่แถบตำแหน่งนี้ จากนั้นผมจะให้มันแสดงผลแบบนี้ค้างไป 1 วินาทีนะครับ ก็คือ 3 มา 4 2 วินาทีนะครับ ก็คือวินาทีที่ 5 ขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆแตะปุ่มบวกเฉยๆนะครับ เพื่อเป็นการกำหนดให้จุดที่3เนี่ยนะครับ กับจุดที่ 2 แสดงผลเหมือนกัน ก็คือเป็นการตั้งหน่วงเวลาครับ จาก keyframe จุดที่ 2 มาจุดที่ 3 จากจุดที่ 3 ไปจุดที่ 4 เนี่ย ผมจะให้แสดงผล กลับลงมานะครับ ภายใน 2 วินาที จากนั้นก็เลื่อนแถบ Blend นะครับ กลับไปที่เลข 1 เหมือนเดิมแล้วลองดูผลนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่านะครับ จาก keyframe จุดที่ 1 มาจุดที่ 2 ตัววิดีโอของเราเนี่ยจะค่อยๆแสดงผลขึ้นมานะครับ มาถึงจนจุดที่2เนี่ยครับ มาถึงจนจุดที่2นะครับ จากจุดที่ 2 เลื่อนไปจุดที่ 3 ก็ยังแสดงผลเท่าเดิม นี่นะครับ สังเกตตัวเลขตรงนี้ก็ได้นะครับ จากจุดที่ 2 กับจุดที่ 3 ตัวเลขจะเป็นค่าเดิม คราวนี้จากจุดที่ 3 มาจุดที่ 4 เห็นไหมครับ ตัวเลขจะเปลี่ยนจาก 24 กลับมาเป็น 1 ก็คือแสดงผลแบบปกติ นี่คือการกำหนด keyframe ให้กับตัว Effects ที่เราเลือกมาใช้นะครับ วิธีแบบนี้เนี่ยก็สามารถทำได้กับตัว Preset ต่างๆ ที่อยู่ในแอป lumafusion นะครับ เพื่อนๆก็ไปลองเล่นดูได้นะครับ ผมจะลองยกตัวอย่างทำให้ดูอีกอันหนึ่งครับ คราวนี้ผมจะเข้ามาทำที่ Footage อันนี้นะครับ ด้วยวิธีการเดียวกันก็คือกำหนดจุดที่เราจะให้ตัววิดีโอวัตถุในวิดีโอของเราเนี่ยแสดงผลที่เป็นรูป Cartoon Comic ในช่วงไหนแล้วก็เลื่อนมาช่วงนั้นนะครับ อันนี้ผมจะกำหนดให้มันแสดงผลสลับไปสลับมาเร็วกว่าเดิม ก็มาดูวิธีการกันนะครับ เหมือนเดิมเพื่อนๆมาที่เมนูนี้นะครับ แล้วมาเลือกที่ Preset Comic ตามที่เราต้องการครับ ตัวอย่างนี้ผมจะเลือกเป็น Comic อันแรกนะครับ ก็จะแสดงผลค่อนข้างเข้มกว่าเดิม จากนั้นให้เพื่อนๆแตะปุ่มบวกเพื่อเข้าสู่การกำหนด Keyframe นะครับ ในจุดแรกนี้ เราก็เลื่อนตัว Blend นี้นะครับ กลับมาที่ 1 เพื่อให้วิดีโอแสดงผลแบบปกติ จากนั้นก็เลื่อนมาจุดที่เราต้องการให้มันแสดงผลนะครับ ตัวอย่างนี้ก็เหมือนเดิมครับ มาที่วินาทีที่ 1 แตะปุ่มบวกครับ จาก 1 มา 2 นี่นะครับ ก็ให้วิดีโอของเราแสดงผลนิ่งแบบนี้นะครับ จากนั้นจุดที่ 2 ไปจุดที่ 3 ผมจะตั้งหน่วงเวลาเร็วขึ้นนะครับ เป็น 5 เฟรมนะครับ แล้วก็เลื่อนแถบเมนู Blend นี่นะครับ มาที่ 0% แบบนี้เลย จากนั้นก็เลื่อนมาอีก 5 เฟรมนะครับ แล้วก็เลื่อนแถบเมนู Blend นี่นะครับ ให้ตัวเลขกลับมาเป็นเลข 1 เหมือนเดิม แล้วก็ไปอีก 5 เฟรมครับ ทำสลับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงช็อตสุดท้ายสมมติผมกำหนดแค่ 5 จุดนะครับ จุดสุดท้ายนี่เราจะให้กลับมาแสดงผลเป็นแบบเดิมนะครับ ทีนี้ลองแตะเล่นดูครับ ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ ก็สามารถปรับแต่งกำหนด keyframe ให้แสดงผลได้ตามที่เราต้องการหรือตามไอเดียของเพื่อนๆได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเทคนิคการทำวิดีโอของเรานั้นให้เป็นตัว Cartoon Comic มาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ